สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยเมเดเกม วันนี้อยู่กับปาลักและเกม Hearthstone ในหัวข้อ รีวิว deck Tempo Mage ของ Frenetic ครับผม Frenetic เป็นแชมป์ Master Tour คนล่าสุดนะครับ มีทั้งหมด 4 deck คือ Tempo Mage Bomb Warrior Highlander Priest และ Soul Demon Hunter ครับ เราจะรีวิวทั้งหมดแต่วันละ deck นะ ไม่ใช่คลิปเดียว 4 deck เดี๋ยวยาวไป โอเค Tempo Mage ของ Frenetic มีจุดเด่นต่างจาก Tempo Mage ทั่วไปยังไงคำตอบคือนี่ครับ ลมหายใจมนตา จ่าย1ยิง 2 ถ้ามีมังกรในมือ ค้นพบเวทมนต์1ใบ มังกร deck นี้มีไหม มีครับ Cobalt Spellkin ครับ2ใบ แต่2ใบนี้อาจจะน้อยเกินไป โอกาสที่จะไม่ได้เจอ combo กันก็เยอะ เราเลยสามารถใช้ปฐมการศึกษาเพื่อหามังกรที่มีความเสียหายเวทได้ครับ ก็คือเจ้านี่ฮะ นักสำรวจฟ้าคาม และอีกตัวหนึ่งก็คือมาริกอสครับผม ถ้าใช้นี่ปุ๊บ เจอ2ใบนี้ให้หยิบไว้ครับ เพื่อให้ลมใจมนตาเนี่ย ใช้ยิง minion ไป และค้นพบเวทมนต์ได้ด้วย นอกจากจุดพิเศษนี้ครับ deck นี้ก็เหมือน Tempo Mage ทั่วไปเลย ใช้การตุนเวทมนต์ในมือเยอะๆ แล้วก็ลดค่าร่ายด้วยลูกศิษย์พ่อมดครับผม จากนั้นก็ใช้กวดวิชา เอ้ยไม่ใช่ ใช้ไซโคนมานาไล่เวทเยอะๆ ลงไซโคนมานามา สุ่มเวท mage ขึ้นมือตามจำนวนเวทที่เราใช้ไปฮะ ถ้าเกิด turn นั้นเรามีตัวอย่างเชนมาร่าในสนาม เราไล่เวทเยอะๆครับผม ครบ3ใบใน turn เดียวกันนะ เรียกวิญญาณธาตุ55ได้ด้วย ถมบอร์ดได้อีก ถ้าเกิดเราสุ่มเวทมาเยอะ มีเวทที่มันไม่ได้อยู่ในมือเราต้นเกมเนี่ย เจ้ายักษ์มานาเนี่ยครับ จะลดค่าร่ายลง1ต่อการ์ดแต่ละใบที่เราเล่น แต่การ์ดต้องไม่ได้อยู่ใน deck เราตั้งแต่แรกนะ แปลว่าเราสุ่มจากปฐมการศึกษามา ได้อะไรมาเล่น ไอ้นี่ลดค่าร่าย สุ่มจากไซโคนมานามา ได้อะไรมาเล่น ยักษ์มานาลดค่าร่ายทำให้บางทีไล่ศูนย์ได้88ครับ swing board ได้ดีมาก อีกใบครับคือ Ras Sword Whisper ครับผม ไล่5ได้36 จบ turn ยิง1ใส่ศัตรูทั้งหมด ทั้ง minion ทั้งฮีโร่เขานะครับ ถ้าเกิดเรามีความเสียหายเวทได้เยอะ ไอ้นี้ยิ่งยิงแรงครับผม เสริมความเสียหายเวทได้ด้วย คู่ทดลองก็ได้ สุ่มหาจากปฐมการศึกษามายิงก็ได้ หรือว่าจะใช้เจ้า Astromancer Solarian มาเพิ่มความเสียหายเวทก็ได้เช่นกันครับ โอเค จบคำอธิบาย ไปดูการเล่นใน rank เลยดีกว่าว่า deck นี้ทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับ ตอนนี้เล่น Frenetic Tempo Mage ครับผมเจอกับ Hunter ออกใบนี้ใบหนึ่งอ่ะเท่านี้พอ
สวัสดีนักเดินทาง
ถ้าไล่เวทไปนี่รับประกันว่าแรงแน่นอนฮะ แต่ไม่มีเวทเลย ลงไปคู
โอ้มันเขียนว่าระเบิด
ตีเปล่า โอ้ อันตรายเว้ย กัดยิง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  ไม่มาเลย จั่วก็ได้
ปลอดภัยไว้ที่หลัง
เสร็จแล้ว
ต้องเขียนเนี่ยนะมั้ง ว้าวปั๊มด้วย โหหน้าล้วนๆโคตรใจ3แต้ม
โอ้มันเขียนว่าระเบิด
มีเวทมนต์แน่นอน
ตีเช็ค แปลว่าไรเวทตายถ้างั้น ก็คุ้มอยู่ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ แปลว่าตีเข้าหน้าระเบิดแล้วถ้าอย่างเงี้ย
ปลอดภัยไว้ที่หลัง
จบเธอนะ น่าเป็นตีเข้าหน้าแล้วระเบิด
กลัวทำไมแค่พวกนกยักษ์
โหแล้วเขามุ่งมั่นตีหน้าว่ะ มุ่งมั่นโคตร
ปลอดภัยไว้ที่หลัง
แล้วตีหน้าไม่ได้ด้วยนะ โอเคผมไม่ให้ตีหน้าจะไม่ตีหน้าครับ
จงมาหาข้า
บิดจริง
วันหนึ่งข้าจะเป็นอย่างท่าน
หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ขึ้นมา เก็บไว้ก่อน อย่าไปตีก็พอ กับดักมาอีกแล้ว
รู้สึกหนาวกันบ้างไหม หรือจะเป็นเพราะข้า
มีเวทมนต์
ตีเคลียร์ไปฮะหนึ่งตัว ขึ้นมือสวย ใจหนึ่งยิงสาม เดี๋ยวนะเราจะจ่ายอะไรอีก อันนี้ใช้ไม่ได้ ต้องยอมตายแหละ
ลีลาเดินเร็วจริง ข้าศึกษาร่ำเรียนมาหลายปี
ปลอดภัยไว้ที่หลัง
ระเบิดไป ลงมานี้
แล้ว มันยังไม่พร้อมเลย
จบเทิร์นครับ โอ้โห ปัจจัยอีกแล้ว หนึ่งใบ
ข้าศึกษาร่ำเรียนมาหลายปี
สี่ยิงหก เดี๋ยวนะ ทีเดียวพอแล้ว จะไปโลภ ไปเข้าไป21 12ค้อนสองตัวไม่น่าเข้าหรอก เอ้า เดี๋ยวลืมอะไรเปล่า15ครับผม15บวก16
เล่นได้ดี
เหลือ10ครับตอนนี้ ไล่เลยไหม นี่แล้วกัน เหลือ5เขาต้องทำให้ได้10 damage ใน turn นี้
จงมาหาข้า
ไม่ทันแล้ว บิดยิงมาก็ไม่ทัน
เล่นได้ดี
เหลือ1
สู้ได้ดี
จบแล้วครับ
ข้ายอมแพ้
ตอนนี้เล่น Tempo Mage สูตรของ Frenetic ครับ แชมป์ล่าสุดของเราฮะ เจอกับ Priest เอาไปหนึ่ง มานี่ โอเบลิส
ข้าจะขจัดความสัมพันธ์ตัวผิดของเจ้า
ลงไปเลยครับ
มันเขียนว่าระเบิด
เสร็จแล้ว ความเจ็บปวดทรมานรอเจ้าอยู่
หาของ เก็บไว้ก่อนเผื่อเจอมังกร
พบกันที ปลอดภัยไว้ก่อน
ตามติดเจ้า
ตีไปฮะ จบเทิร์น หาของ
เจ้า เลือกไม้กายสิทธิ์
หาอีกทีหนึ่ง
เจ้า เลือกไม้กายสิทธิ์
พบกันที
ตีเข้าไป turn 7 Soul Mirror ต้องระวัง
เกรดไม่ค่อยดีหรอ จำไว้เป็นบทเรียน
แตกหมด ขอไป ไม่ใช่เวลาผม3 4 5 6 7มี8ใบบนมือแล้ว ทนได้อีก2 turn Turn หน้าต้องเล่นแล้ว จัดไปก่อนไป
ข้าเป็นหนึ่งเดียวกับสุริยะ
2ใบ
ข้าจะแก้แค้นเลือดในกายเจ้า การ์ดเยอะไปแล้ว
เบอร์ได้ใบหนึ่ง ช่างมัน อยู่ขึ้นมา อ๋อใช้ตัวนี้
การ์ดเยอะไปแล้ว
โอเค ต้องเล่นแล้วครับ
วันหนึ่งข้าจะเป็นอย่างท่าน
ปึ๊บ
โอ้ มันเขียนว่าระเบิด
ของมังกร
นักรบแห่งแดนร้างเยือกแข็ง
ออกไป เร็ว
ข้าศึกษาร่ำเรียนมาหลายปี นักรบแห่งแดนร้างเยือกแข็งจงตื่นขึ้น
พลังจากดวงดาวรอให้เราแย่งชิง
จบ turn โหสุดยอด เช็คก่อนแล้วก็ Soul Mirror ไป เฮ้ยไปนี่เหรอ เดี๋ยว2วัดใจไปเลย The Box 4 damage ก่อนเลย ได้อีก3 2ใบละ ได้มีดอีกเล่มหนึ่ง โห
เดินเร็วจริง จุดตก มาเยือนแล้ว
ตี ตี
ไว้ที่หลังเห็นดาวไหม
ตี 11ครับผม
จิตใจเจ้าเป็นของข้า
ใจหนึ่งแล้วยึด
จิตใจเจ้าเป็นของข้า
2 ตัว
เต้นสิคุณเชิดเต้น เต้นสิคุณเชิดเต้น
ยังไงดีอันนี้
จุดตก
ตีไปตาย
มาเยือนแล้ว
อย่าเพิ่งไล่เพิ่งไล่ ใส่แกะก่อนเหลือ10 1 2 4คิดไปก่อนเป้าหนึ่ง ยิง เวทขึ้นมา
เดินเร็วจริง
2 6 damage รอบนมือครับผม7 8ว่ะ
ใช้เวทมนต์พื้นพื้นต่อ
ขึ้นมา2ใบ ใจ3ยิง6ใจ0ยิง3ไม่พอ
ข้าจะแก้ไขเลือดในกายเจ้า เดินเร็วจริง
8พอดีครับผมจบ เกือบไปครับจริงๆก็ต้องยิงก่อนผม เห็นเชือกแล้วหล่นนิดนึง